LEDMASTER นะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะ ก็วันนี้นะครับก็เป็น วัน พุธนะครับ วันพุธวันพุธนะครับ กลางสัปดาห์นะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มี เรื่องดีๆมาฝากกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสอนนะครับวิธีการ นะครับ วิธีการซ่อมนะครับ วิธีการซ่อมบำรุงนะครับ โคมไฟโปรสเตเดียมนะครับ ก็ถ้าท่านใดซื้อไปแล้วนะครับ เมื่อใช้งานไปนานๆนะครับอ่าสี่ปี ห้า ปีนะครับ หรือ อ่า เวลาโคมไฟนะครับ เวลาโคมไฟชำรุดหรือโคมไฟมีปัญหานะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะมีตัว driver แล้วก็ตัวชิปนะครับ ชิปไฟก็คือตัวนี้แหละครับที่เป็นชิปเป็นแผงนะครับ มันจะแยกส่วนกันนะครับ แล้วก็ส่วนของ driver นะครับก็จะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ ถ้าเป็นตัว driver นะครับ ถ้าตัว driver ชำรุดนะครับ ก็คือ driver หนึ่งตัวเนี่ยให้เราสังเกต ตัวนี้ หนึ่ง ตัวเนี่ยสองร้อย วัตต์อ่าหนึ่งร้อย วัตต์นะครับเขาจะขับ เขาจะขับอ่า ตัวไฟ สอง โคมนะครับสองโคมก็คือ สอง โมดูลนะครับด้านหน้า ตัวนี้ก็จะก็จะเป็น หนึ่งร้อย วัตต์เช่นกันนะครับ ถ้าเจ้าตัวนี้ชำรุดนะครับ โมดูลทั้งหมดก็จะต้องดับนะครับ โมดูลก็จะต้องดับ แต่ว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นโมดูลดับทีละตัวนะครับ ดับทีละตัว อันนั้นให้เราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่ตัวชิปตัวแผงวงจร ตัวชิปไฟตัวแผงไฟนะครับ เราก็เปลี่ยนเฉพาะจุดนั้นนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ซึ่งขั้นตอนการเปลี่ยนก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เรา ก็จะมี driver นะครับที่เป็นตัวอะไหล่แล้วก็มีมีตัวที่เป็นชิปนะครับ ชิปแผงไฟนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวแผงไฟ นี่นะฮะตัวแผงไฟที่เป็นตัวอะไหล่นะครับ จะเป็น แผงนะครับที่เป็นแผงไฟอลูมิเนียมนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวชิปไฟก็จะเรียงตัวอยู่ในแผงอลูมิเนียมนะครับ ลักษณะเป็นชิป on board นะครับ ตัวนี้ เป็นเป็นตัว เอส เอ็ม ดี นะครับชิป อาร์ ซี โอ บี เป็นชิป on board อ่ะโทษที ตัวนี้จะเป็น เอส เอ็ม ดี นะครับ สามศูนย์สามศูนย์เนี่ยลักษณะก็จะเป็นเม็ดเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัว ขั้วนะครับขั้วที่เป็นขั้วบวกกับขั้วลบ เวลาเราเปลี่ยนนะครับ เราก็ ใช้เป็น หัวแร้งบัดกรีออกนะครับ หัวแร้งบัดกรีออกนะครับ ก็ขั้นตอน เอ่อเราจะใช้ตัวไขควงนะครับ ไขควงปากแฉกตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นตัว สว่านไฟฟ้าก็ได้นะครับ ก็สมมุติว่านะครับเป็น ตัว driver นะครับที่เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ชำรุดเดี๋ยวเราจะ เปิดนะครับ ก็เราก็เปิดจากด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่า <coughs> ด้านด้านในเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ ก็ ใช้ตัวนี้นะครับ เราก็จะเปิดทั้งหมดนะครับ ถ้าใครไม่มีไขควง สว่านไฟฟ้าก็ใช้เป็นไขควง ปากแฉกนะครับ ตัวธรรมดาได้เลยนะครับ ก็น็อตจะค่อนข้างเยอะเหมือนเหมือนกันนะครับ ก็จะมี สอง สี่ หก สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ ตัวนะครับ สิบสี่ ตัว ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้ว อ่าก็แต่ละคนก็จะมีอุปกรณ์เครื่องมือช่างกันอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้ได้ โอเคครับ พอเราเปิดเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆแงะออกมานะครับ ต้องใช้ปากแฉก ขออนุญาต <coughs> หาปากแฉกแป๊บนึง ปากแฉก ปากแฉก โอเคครับ ถ้าใช้เล็บก็เดี๋ยวเล็บฉีก ก็จะมีช่องนิดนึงนะฮะ เราก็ค่อยๆงัดออกมา ตัวแผงนะครับ แสดงว่ายังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวต้องหมุนให้หมดก่อน โอเค ตัวนี้นะครับก็ ใช้เวลานิดนึงนะครับ สมมติว่า เวลาเราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนโคมไฟนะครับ ก็ใช้ไขควงนั่นแหละครับ ไขควงปากแฉกขันขึ้นมาเลยนะครับ อ่ะผม ตัวนี้ ตัวนี้ โอเค เอามาละ ออกละ ทีนี้นะครับ พอเราเอาออกปุ๊บ นี่ครับ ก็จะเห็น ตัวนี้เขาเรียกว่า เลน พี ซี นะครับ ตัวนี้เป็นเลน พี ซี ก็คือ เอ่อ เป็นเลนขยายใสๆแบบนี้ครับ ตัวนี้ทำหน้าที่ควบคุมทิศทางแสงนะครับ ควบคุมทิศทางแสง ควบคุมการกระจายการส่องสว่างก็คือตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นซีลยางกันน้ำนะครับ กรณี ถ้าใช้งานไปนานๆนะครับ ถ้าใช้งานไปนานๆ ถ้าซีลยาง มัน เปื่อยมันละลาย เราก็สามารถใช้เป็น ซิลิโคนหรือใช้เป็นซีแลนต์นะครับ เอามาหยอดนะครับ เอามาหยอดใส่ตรงนี้ได้นะครับ นี่ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนประกอบ เสร็จแล้วนะครับ ตัวแผง ตัวแผงจะอยู่ตรงนี้ สังเกตนะครับว่าตัวแผงจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะ พอเปิดออกมานะครับ แผงจะเป็นตรงนี้แล้วก็เนี่ยนะ จุดนี้ที่ผมบอกก็คือจะเป็นขั้ว ขั้วบวกขั้วลบ ซึ่งบางทีนะครับ บางทีถ้าสมมุติว่า สมมุติว่าถ้าแผงตัวนี้ไม่ติดนะครับ ให้เรามารีเช็คที่จุดนี้ได้นะครับ ซึ่งบางที ขั้วตรงนี้นะครับ อาจจะเกิดการกระแทกหรือระหว่างขนส่งหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็มาเช็คนะครับ ถ้ากรณีที่เราจะเอาขึ้นติดตั้ง แต่พอติดตั้งไปแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันชำรุดนะครับ เราก็มาดูตรงนี้ มาดูขั้วว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ ซึ่งเราก็เอา สามารถที่จะ เปิดออกแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าขั้วมันชำรุดหรือถ้าขั้วหลุดนะครับ เราลองบัดกรีเข้าไปใหม่นะครับ แล้วลอง แล้วลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ว่าใช้ได้ไหมนะครับ ถ้าใช้ได้ก็โอเคไม่เป็นไร แต่ถ้า พอเราบัดกรีเข้าไปแล้วนะครับถ้ายังไม่ติดเราก็เปลี่ยนตัวนี้ เปลี่ยนชิปนะครับ เปลี่ยนชิปก็คือเปลี่ยนทั้งแผงอย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้นะฮะ ซึ่งมันจะยึดติดเอาไว้นะครับ กับตัวโคมนะครับ อ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะฮะ มีน็อตอยู่หกตัวนะครับนี่นะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะฮะเราก็จะเจาะรูน็อตมาให้หกตัวนะครับ อ่าตัวขั้วบวกกับขั้วลบเราต้องดูดูตาม ตามอันเดิมก็ได้นะครับก็คือหัน หันแผงให้ถูกนะครับตามตามที่ตามแผงเดิมนะครับนี่นะฮะ แล้วเราก็ บัดกรีเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็ขันน็อตเข้าไปนะครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับตัวแผงไฟนะครับจะเป็นแผงเดียวนะครับเป็นแผงเดียวนะแบบนี้ อันนี้นี่นะครับ ลักษณะแผงไฟอันนี้คือตัวตัวอะไหล่นะครับซึ่ง อันนี้ผมจะบอกวิธีการเอาไว้นะครับนะครับ ก็ พอเราบัดกรีนะครับสายไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายไฟ บวกกับบวกกับลบก็ใช้หัวแรงบัดกรีออกนะครับแล้วก็ขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นน็อตยึดนะครับเดี๋ยวผม คลายน็อตออกให้ดูนะครับ อือหือแน่นนะครับ ตัวนี้ของผม ไขควงผมน่าจะเกลียวหวานไปแล้วครับเรียบร้อยเอาไม่เป็นไรครับ ตัวนี้แน่นมาก ก็อาจจะต้องใช้ ของผมไขควงผมเกลียวหวานไปแล้วไม่เป็นไรก็ให้ดูประมาณนี้นะครับก็พอพอขันน็อตออก นะครับเราก็ต้องขันน็อตตัวนี้อีกนะครับ หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุด ห้าจุด หกจุดนะครับคลายน็อตออกนะครับแล้วก็ บัดกรีนะครับตัวนี้ออกนะครับขั้วบวกกับขั้วลบพอเอาออกเสร็จปุ๊บเราก็เอาอะไหล่นะครับอะไหล่ตัวใหม่นะครับตัวนี้นะครับ ผมจะมีอะไหล่ให้ support เอาไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับเนี่ย มันจะเข้าไป พอดีกันเลยนะครับนี่เราดูที่ตัวหนังสือนี้ก็ได้ครับอันนี้ก็จะมีตัวหนังสืออยู่ตรงนี้ นะครับเราก็หันด้านที่เป็นบวกกับลบให้มันตรงกันนะครับแบบนี้เราก็ เอาสายไฟตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็บัดกรีเข้าไปใหม่นะครับเท่านี้เองนะครับก็เรียบร้อยนะครับนี่คือตัวแผงนะครับเสร็จถ้าเป็นตัว driver ตัว driver จะเป็นอย่างนี้ ตัว driver นะครับกรณีเราเปลี่ยน driver เนี่ย เรา driver มันจะมีสายไฟนะครับอันนี้คือด้านสายไฟเข้าจะเป็น สามแกนสามสายมี line neutral แล้วก็กาวนะครับ line neutral กาวอันนี้จะเป็นสายลายก็คือตัวนี้ นี่ neutral อันนี้กาวนะครับ แล้วก็เข้ามาที่หม้อแปลงนะครับเข้ามาที่ driver หม้อแปลงปุ๊บแปลงไฟออกเป็นแรงดันต่ำนะครับอายุที่ประมาณหกสิบโวลต์ นะครับเป็น ดี ซี นะครับเข้ามาปุ๊บแล้วก็ก็จะเข้ามาที่ตัวนี้นี่เข้ามาที่ตัวโคมไฟซึ่งเวลาที่เราจะ เปลี่ยน เวลาที่เราจะเปลี่ยนนะครับ มีสองวิธี มีสองวิธี ก็คือพอได้ driver ตัวใหม่ไปนะครับ ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเจ้าตัวแผงนะครับ เราก็ตัดเลยฮะ ตัดปุ๊บข้างในด้านหลังเนี่ยจะเป็นสายสองสายแล้วนะครับ จะเป็นสาย เอ ซี ก็คือจะเป็นบวกกับลบ อ่า เราตัดด้านนี้ก็ได้ อ่า แล้วก็ เอาสายไฟมาจ้ำกันใหม่ แล้วก็พันเทปให้เรียบร้อยนะครับ หรือถ้าจะทำให้เรียบร้อย เราก็ต้องมา บัดกรีตัวนี้ออก บัดกรีออก บัดกรีออก สายไฟก็จะหลุดออกไป นะครับ สายไฟ พอสายไฟหลุดออกมาปุ๊บ เราก็ถอดตัวนี้ ออกยกออกไป แล้วก็เอา driver ตัวใหม่ใส่เข้ามา แล้วก็มาไล่สายไฟใหม่ ไล่สายไฟใหม่ก็เอาสายไฟจิ้มเข้าไปนะครับ จิ้มเข้าไปปุ๊บโผล่มาตรงนี้นะครับ แล้วก็บัดกรีเข้าไปใหม่ ทำได้สอง สองแบบ ถ้าใครต้องการความรวดเร็วก็ตัดปุ๊บ แล้วก็ต่อเลย ตัดด้านหลังเลยฮะ ตัดด้านหลังด้านที่เป็น เอ ซี นะครับ ด้านที่เป็น เอ ซี เนี่ยครับ ด้านนี้ ตัดด้านนี้ ตัดตรงนี้ก็ได้ หรือตัดตรงนี้ก็ได้ ถ้า ถ้าเราตัดตรงนี้เนาะ มันก็จะได้สายไฟที่ยาวขึ้น เราก็จะใช้ประโยชน์ได้ ได้มากขึ้น เราก็ยก driver ตัวนี้ออกไปเลย driver ตัวใหม่มันก็จะมีสาย ที่ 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 ที่โผล่มา มันก็จะยาวขึ้น แล้วก็ตัด ตัดด้านที่เป็น สายไฟมันก็จะเหลือแค่สายไฟข้างในสองเส้น อ่า ก็เป็นน้ำเงินกับ กับน้ำตาล อ่า แล้วก็ต่อ แล้วก็พันเทปให้เรียบร้อย อันไหนแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เรียบร้อย อ่า ทีนี้พอเสร็จปุ๊บก็ อย่าลืมนะครับ อย่าลืม อ่า ถ้าสมมุติว่า มันไม่มีตัวนี้เนาะ พอสมมติว่าตัวนี้มันละลายไปแล้ว เราก็ต้องใช้เป็นซิลิโคน sealant หรือกาวกระจกนะครับ ติดเข้าไปด้วย เพื่อ เพื่อไม่ให้น้ำเข้านะครับ กันน้ำให้น้ำเข้านะครับ ก็ติดเข้าไปนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้ถ้ายังใช้ได้อยู่นะครับ เราก็ติดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ โอเค ครับ เมื่อ ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็ เอาตัวแผงนะครับมาใส่นะครับ แผงมาใส่ จริงๆแล้วต้องกดเข้าไปด้านนี้นะครับ ผมใส่ผิดด้าน ต้องเอา เราต้องเอาตัวนี้ครับ มาวางตรงนี้ก่อนเลยครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ วางกดเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะตรงนะครับ มันจะใส่ง่ายกว่ากัน นี่เขาจะมีร่องให้อยู่แล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ครับกดเข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่าแต่ถ้าสมมุติว่าไอ้ซีลยางมัน นานๆหลายๆปีถ้าซีลยางมันชำรุดนะครับเราก็ใช้เป็นซีแลนต์นะครับหยอดเข้าไปเลยครับ พอหยอดเข้าไปปุ๊บเราก็ ประกบนะครับประกบให้ตรงกัน มันจะเข้าร่องกันอยู่แล้วนะครับมันเข้าร่องกันอยู่แล้วนะครับจะประกบกันพอดีเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ สายไฟจะ โผล่มานิดนึงนะครับตัวนี้ โอเค อ่ะโอเคครับเราก็ใส่เข้าไปครับ ทีนี้ค่อยมาไล่ทีละตัวนะฮะการใส่น็อต โอเค เหมือนกับ ตัว ยู เอฟ โอ เลยครับที่เราซ่อมแซมเองนะครับ โอเค จะยิงเข้าไปก่อนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าเป็นโมดูลนะครับเขาก็จะเสียทีละโมดูลนะครับเราก็ ซ่อมแซมเปลี่ยนทีละโมดูลนะครับ ถ้าเป็น driver ก็เปลี่ยน driver อยู่ด้านหลังเลยก็ driver จะเป็นกันน้ำนะครับ ไอ พี หกห้า กันน้ำจะอยู่ด้านหลังเลยจะ ไม่ต้องเปิดโคมไม่ต้อง เปิดกระจกนะครับเหมือนรุ่นอื่นๆนะครับตัวนี้ก็จะ อยู่ด้านนอกทั้งหมดเลยนะครับ อุปกรณ์ที่มีก็ไขควงกับหัวแรงนะครับไขไขควงแล้วก็หัวแรงบัดกรีนะครับ แล้วก็ไขไขควงเช็คไฟ นะครับ แล้วก็การต่อก็ต่อให้ตรงครับสำคัญอย่าสลับขั้วบวกลบนะครับ โอเค นี่ก็ได้ประมาณนี้นะครับเนี่ยฮะก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่เรา เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไฟนะครับ เปลี่ยนแผงไฟใหม่แล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ซึ่งโคมมันจะประกบกันพอดีเลยนะครับ ก็คือนี่นะจะประมาณนี้นะครับ ก็ทีละอันได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วน driver ก็อย่างที่บอกครับก็ การประกอบก็จะคลายน็อตนะครับ ด้านหลังออกแล้วก็ จะตัดนะครับ ตัดสายไฟออกก็ได้ หรือว่าเราจะ ไม่ตัดสายไฟเพื่อความเรียบร้อยแล้วก็ต้องบัดกรีทีละตัวออก แต่ว่าถ้าขั้นตอนนี้มันจะใช้เวลานานค่อนข้างจะยุ่งยากหน่อย ซึ่งผมแนะนำให้ตัดสายไฟแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ โอเคนะครับพอเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว เราก็มาดู เดี๋ยวจะลองเทสไฟให้ดูนะครับ ตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวลองดู ไฟกันหน่อยนะครับ นี่ ตัวสายไฟนะครับ ตัวที่ให้มาเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า square mil นะครับ เวลา ที่ลูกค้าไปต่อสายก็ต้องไปคำนวณอีกครั้งนะครับว่าโคมไฟของเรา ใช้กี่โคมนะครับ กินไฟเท่าไหร่นะครับ ก็ไปคำนวณต่อนะครับ โอเค ตัวสายไฟว่าใช้เบอร์อะไรครับ ก็เปิดตารางเทียบได้เลยครับ แต่สายไฟแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับเขาก็จะมี ตาราง เทียบนะครับ เทียบขนาดนะครับ ว่าไฟกี่แอมป์ใช้สายไฟขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เป็นค่ามาตรฐานอยู่แล้วนะครับอ่ะก็ใช้ได้นะครับ เปิดไฟนะครับ โอเคอ่ะมาละ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น สองร้อย วัตต์ โมดูลละ ห้าสิบ วัตต์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สี่ ห้า ยี่สิบ สองร้อย วัตต์นะครับ นี่นะฮะ ลักษณะชิปไฟที่ส่องออกมานะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นเป็นเม็ดนะครับ เป็นเม็ดเล็กๆนะครับ ปึ๊บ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 นะ แบบนี้ แต่พอเรามองไกลๆนะครับ มันจะเห็นเป็นดวงเดียวกันนะครับ เห็นเป็นโคม เป็น เป็นโคมเดียวกัน เป็นดวงเดียวกัน อ่ะ ตัวนี้ผมมีรีวิว มีการใช้งานจริงของลูกค้านะครับ หลายๆท่านนะครับ ก็ผมก็มีทยอยลงเอาไว้ให้ลูกค้าดูนะครับ ในช่อง YouTube ช่อง Facebook นะครับ ก็เข้าไปดูไปติดตามกันได้นะครับ เข้าไปดูกันได้นะครับ สำหรับเจ้าตัว Pro Stadium นะครับ มีรุ่น สองร้อย วัตต์ สี่ร้อย วัตต์ แปดร้อย วัตต์นะครับ ตัวใหญ่ ใช้ได้ ใช้ได้หลายอย่าง จะ <coughs> ติดสนามฟุตบอล สนามไดกอล์ฟนะครับ หรือจะเป็น ส่องลานกว้าง ส่องลานตลาดนัด ส่องลานจอดรถ นะครับ หรือว่าจะเอาไปส่องชิ้นงานนะครับ ส่องตึก ส่องอาคาร ส่องป้ายนะครับ ก็ทำได้นะครับ เพราะว่าด้วยตัวศักยภาพของโคมไฟนะครับ ซึ่ง ค่าลูเมนเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูเมนต่อวัตต์ แล้วก็มุมกระจายก็ค่อนข้างจะกว้าง แล้วก็การพุ่งกระจายก็พุ่งไกลนะครับ ด้วยตัวเลนส์นะครับ เลนส์ พี ซี นะครับ เลนส์ขยายนะครับ พุ่งไกล แล้วก็ การ ส่องสว่างนะครับ ก็กระจายได้เยอะนะครับ ซึ่งกินบริเวณทั่วสนามแน่นอนนะครับ ก็สำหรับใครอยากเอาไปติดสนามฟุตบอลนะครับ อยากได้ค่าลักที่สูงๆ อยากได้ค่าความสว่างนะครับ ที่แบบ สว่างสว่างได้มาตรฐานนะครับ สนามซ้อม สนามเตะ สนามแข่งขันนะครับ ก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือปรึกษากันก่อนได้นะครับ โอเค ฝากเอาไว้สำหรับเจ้าตัวโคม Pro Stadium รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ กำลังไฟนี่มาเต็มครับ วัตต์มาเต็ม แล้วก็ ไฟนี้ส่องสว่างนะครับ ส่องสว่างพุ่งไกลนะครับนะรับรองประทับใจ ลูกค้าประทับใจสนามของท่านแน่นอนนะครับ ที่มาใช้งานนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ดูสดแล้วก็ดูย้อนหลังนะครับ ฝากเอาไว้สำหรับเจ้าตัว Pro Stadium ครับ วันนี้พี่กมลลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่วันต่อไปครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีนะครับ